ครับสำหรับคลิปนี้มาดูวิธีเลือกหมายนะครับ เลือกหมายเลือกจุดยืนสั่นตอกนะครับสำหรับป่าผือนะครับป่าอย่างนี้นะครับรกๆอย่างนี้นะครับ ครับวิธีสไตล์พรานยาวนะครับ ว่าเราจะเข้าไปสั่นตอกยังไงนะครับ ป่ารกๆอย่างนี้นะครับไม้รกๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ตามสไตล์นะครับ สไตล์พรานยาวนะครับ ไม้รกๆอย่างนี้นะครับ เดินเข้าไปเลยครับ กลางคืนนะครับ สมมติไปเป็นกลางคืนเดินเข้าไปเลยเหยียบไปเลยครับ นี่ครับกลางคืนบุกเข้าไปเลยครับ นี่ เหยียบเข้าไป นะครับ เหยียบเข้าไปเลย นี่นะครับ สมมติว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับ สมมุติว่าเข้ามาหมายจริงๆนะครับ นี่นะครับ เลือกจุดยืนนะครับ นี่ อย่าให้รกไป อย่าให้โล่งไปนะครับ กะว่า พอหนูเข้ามานี่ระยะเมตรสองเมตรนี่คือเราต้องเห็นตัวนะครับ นี่ เลือกนะครับ นี่จุดที่ผมยืนนะครับ ซ้ายก็ มองมาทางซ้ายก็เห็นตัวก็เห็นหนูนะครับ ตรงก็เห็นนะครับ มองขวาก็เห็นนะครับ นี่นะครับ วิธีเลือกจุดยืนนะครับ บุกเหยียบเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะตื่นนะครับ แล้วก็ไปยืนยืนหยุดนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มสั่นได้เลยนะครับ นี่นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ สไตล์พรานยาวครับ